โอเคนะผมซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาสร้างบ้านของผมกันเองอู้หู ซึ่งนะครับบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านของผมนะฮะเออผมจะไม่อยากอยู่ในรูหนูอันเล็กๆนั้นฮะ อ่ะเพื่องานไม่เสียเวลาไปดูกันเลยครับว่าการสร้างบ้านผมมันจะเป็นยังไง ไป let's go โอเคผมขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันแล้วกันนะโอ้โห ซึ่งวันนี้เราจะมาเราจะมาทำอะไรกันเองครับ วันนี้เราก็จะมาทำการสร้างบ้านใช่ครับสร้างบ้าน แต่ไม่ไม่ไม่ใช่แบบไม่ใช่บ้าน เอ่ออะไรอะ คือผมจะมา สร้างบ้านนะไม่ใช่บ้านส่วนรวมนะบ้านผมเองคือ ผมไม่ค่อยเพื่อนแล้ว เพื่อนผมเนี่ยจะทำบ้านในรูหนูอันนี้นะครับ ผมจะขอเรียกว่ารูหนูแล้วกันเพื่อนผมจะทำบ้านในรูหนูอันเล็กกระจ้อยร่อยอันนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็จะออกไปด้านบนครับ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะมาสร้างบ้านด้านบนกัน ไม่รู้ว่าจะสร้างเสร็จหรือเปล่าเนาะ เอออุ้ยเกือบตก ซึ่งตอนนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ คือเพื่อผมไปขุดเหล็กนะครับ ได้เหล็กมา เราจะมาครับคาตานะเหล็กกันนั่นเอง คาตานะเหล็กทำไงเอ่ยอันนี้ไม่ใช่คาตานะเหล็ก เออคาตานะคาตานะ คาตานะอันนี้ใช่ปะ โอเค ใช้เหล็กยาว ใช้เหล็กยาว เหล็กยาวครับไง เออเหล็กเหล็กยาวเหล็กยาว อันนี้ อันนี้ใช่ไหมอันนี้ เออใช่เหรอ อันหนึ่งอันหนึ่งมันต้องใช้อะไรอะ คาตานะ อันนี้ใช้ iron เวิร์บโอเค โอเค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  อ่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เออไม่ใช่ไม่ใช่ อันไหนอะ เออมันชื่ออะไร มันชื่อว่าอะไร อันนี้ iron iron อ่ะเขียนเลย iron เอ่อไอ อันหนึ่ง เอ่อไอ มันมาอะไร I R O N ป่ะ ใช่ไหม R O N ใช่แหละ iron I R O N อันนี้คือ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือเราต้องการโปรเราไม่ต้องการโปรนะ แบบมีแบบธรรมดาปะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องการ craft ไอสิ่งนี้มา อ่า craft สิ่งนี้นะ คือต้องใช้ดินปืนมาจาก creeper อ่ะโอเค ดินปืนมาจาก creeper แต่ไม่เป็นไรนะครับ คือเรายังไม่ต้องอะไรมากๆครับ เราก็แค่ไปแบบ อะไรอะ ไปขุด เออขุด เออ เพิ่มบอกไปแล้ว คือด้านหลังเกาะ คืออันเนี้ยมันเป็นเกาะเว้ยท่านผู้ชม มันมันไม่ใช่เป็นแบบเป็นเป็นแผ่นดินใหญ่อะไรนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู คือด้านหลังเนี้ย มันเพื่อนผมบอกว่ามันคือเกาะเว้ย เออ เฮ้ยหนึ่งหนึ่ง อันนี้อะไรอะที่อยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคืออะไร คืออะไร งง อ๋อ ดาบ ดาบที่อยู่ตรงหลังผมใช่ไหมโอเค ผมสามารถ แต่มันตี มันตีได้แค่ข้างเดียว อันนี้ นี่คือเกาะครับ แล้วก็มีตรงนู้นนะ ตรงนู้น มันคือมัน มัน มัน มันไม่ได้เป็น เออ ไม่ได้ห่าง มันแค่เป็นเกาะ เดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะมาสร้างนี้ อันหนึ่ง เอาไอ้ดาบนี่ออกไปได้ไหมเนี่ย หรือ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาขุดไม้นะครับ วันนี้เราจะมาเผาไม้กันนะครับ ไม่ใช่เผาดิ วันนี้เราจะมาทำการ สร้างบ้านกันนั่นเอง โอเค ไปหาแบบขวานก่อน ไปเอาขวาน ขวาน ขวาน นี่อยากได้คาตานะมากเลย โอเค ขุดไป ขุด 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 ขุดไปแล้วท่านผู้ชม โอเค โอเคท่านผู้ชมเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ เดี๋ยวผมมา เพื่อเป็นการประหยัดเวลา วาร์ปครับผม ไป let's go โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้มันก็ได้มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ทำการตัดไม้มาไม่เยอะนะครับ ก็มีไม้ birch ยี่สิบสองอันกับไม้โอ๊กอีกยี่สิบแปดอัน โอเค มาตามล่า creeper กันเลย เพื่อจะได้ทำการ เอ่อ ทำ iron ดาบ ดาบเหล็ก คาตานะเหล็กเนาะ ซึ่ง เอ่อ ไอ ไอพวก อะไรอะ พวกแบบ creeper ไหนวันเนี้ย ทำไมมันน้อยจังเลยอะ ฮัลโหล อยู่ไหนกันหมดอะ เออ วันนี้กลัวเหรอ อุ้ยทุกคนมัน มันกลัวผมยังไง เออ ผมเนี่ยมันเก่งซ่าท้าประลองจริงเลย มาดิ แน่จริงก็มาดิ มาเลยนี่ นี่ อัน อันนี้เวลาถ้ากดปกติมันจะมีเอฟเฟกต์ป้องกันมาครับ แต่ถ้ากดย่อ มันจะเอฟเฟกต์วิ่งเร็ว นี่ อันนี้แหละคือของดีนะครับ เราต้องใช้กัน โอเค ไหนแบบ มีพวกตัวไหนมาแม่มานี่มา มา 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 โอ้หวัดดีครับหวัดดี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  โอ้โห มันเป็นคนแบบนี้วะ ดูดิ ง่าย ค่าง่ายมาก เออ ดูดิ โอ้โห creeper อ่ะ วันนี้มี creeper เปล่า creeper creeper ฮัลโหล ย่อ ย่อ ย่อแล้วกด เออ เราคือต้องชาร์จพลังให้มันด้วยนะท่านผู้ชม ต้องยืนนิ่งๆ คือเห็น เห็นมุมขวา มุม มุมล่างมาตรงขอบผมอะ มัน มันจะมีที่ชาร์จอยู่ เจ็ดสามผมต้องยืนนิ่งๆนะครับ ให้มันแบบชาร์จตัวมันเอง เดี๋ยวคอยดูนะ มุมขวามันจะมีแบบ มีนะ เดี๋ยวเลขก็จะขึ้น อ๋อ ไม่ขึ้นเว้ย เอ้า ไม่ขึ้น อันหนึ่ง คือถ้าเรา ถ้าเราใช้ stamina ของแรก stamina กัน ถ้าใช้ stamina หมดเนี่ย คือ เอ่อ อะไรอะ มันไม่ขึ้น ทำไมวะ ทำไมไม่ขึ้น ทำไม ทำไมไม่ขึ้นท่านผู้ชม ผมเอานี้ไว้ที่หลังเหรอ ออกมาก่อน โอเค ขึ้นไหม ขึ้นยัง อ่ะ ขึ้นไหม ไม่รู้ว่าขึ้นเปล่า ถ้ามันไม่ยอมขึ้น อันหนึ่ง โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ เจ็บนะเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ สตา stamina ไม่ยอมขึ้นน้ำชม แล้วนี้ creeper มันหายไปไหนหมดโอเคเห็นแล้วตัวเขียว โอ้แบบมีสิทธิ์จะ drop ชุดเกราะไหม นี่เออนี่มีไหม ไม่ drop ไปเลยอันนี้ผมไม่ได้สนใจแล้วงานนะผมไป หา creeper ก่อน creeper นอน นอน นอนตาย drop เหอะโอ้มันไม่ drop อ่ะ ทำไมนอนไม่ drop ของ โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ ผมจะตาย creeper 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 มันจะหาแก เออไม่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 ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาไม่ไม่ไม่ ขอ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 ยอมยอมยอม ยอมเพื่อนยอมยอมไม่เอาไม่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  เราไม่ไหวนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาเจอกันพรุ่งนี้เขาเจอกันไม่เอาไม่ตอนตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับ อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมายังสี่บอกพร้อม อย่านะอย่ามานะ จะมาทำไมเล่า ไปไกล เอ้ยโง่เอ้ย creeper หายไปไหนไม่ชมวันนี้ อ๋อนี่ไงตกใจนึกว่าเดินหาย วันนี้ creeper ไม่มีอ่ะไม่มี creeper เลย creeper น้อยมากเวลาจะหา creeper ไม่ใช่จะไม่มีเลย โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยจะตาย โอ้ยไม่ไหวแล้ว creeper มาหน่อยเออนี่ไง stamina ขึ้นแล้วโอเคลุงอ๋อต้องให้หลอดอาหารเต็มด้วยคน stamina ถึง stamina มันจะขึ้น ต้องให้หลอดอาหารมันเต็ม เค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 รอเลือดรีนะโอ้ยหนอ ตายซะ เฮ้ยมันหนีว่ะเฮ้ยไปไหนไปไหน เออตายซะ โอเคมันแล้ว creeper คือ creeper อยู่ไหนมันหนึ่งด้านล่างมีปะมี creeper ไหม ด้าน ด้านล่างไม่มี creeper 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 นู่นนู่นนู่นใช่ปะไม่ใช่ skeleton creeper อยู่ไหนเนี่ย ไม่ค่อยจะมีหรอกนะ ตอนนี้มีเนื้ออะไรกินมั้งไม่มีเลยมีแอปเปิลแอปเปิลกินแอปเปิล แอปเปิล กิน ยังไม่พร้อมสร้างครับตอนนี้คือมีดาบอะไรมั้ง ดาบไว้ตรงนี้หมด เอานี้เก็บเก็บเอามา นี่คือดาบทั้งหมด นี่ นี่ครับดาบทั้งหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลองใช้นี้ไปสู้มั่งยังไม่เคยใช้นี่ไปสู้เลย เฮ้ยหิวแล้วโอ้ยอะไรกินปะ เออเออมีเนื้อดิบโอเคมีเนื้อดิบแอปเปิลโอเคมีไม้ฟรี เพื่อนผมเอามาเลย โอเค ปิ้ง ปิ้ง โอเค จึ๊บ โอเค กิน โอเค ตอนนี้หิวมาก เอ้ย ก็ต้องรอไปนะท่านผู้ชม ยังไม่ได้ ยังไม่พร้อมไฟ โอเค ไป พร้อมเลยก็ได้ โอเค มา มาใช้ดาบนี้นี่นะครับ ค่ำคืนที่ฝนตกนี่เหมาะกับการสู้จริงเลย ไหน creeper creeper โอ้ไม่ใช่ creeper ครับ แต่เจอซอมบี้ สวัสดีพี่ชาย เออ สู้ผมหน่อย โอ้ดีน้อง เออเจ็บนะ ทำแบบนี้ ทำแบบนี้เหรอ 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 อู้ เออ เออ ขอโทษครับ เออ ผมตาย อ่า นอน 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 นอนก่อน นอน ไม่ มันไม่นอน นอน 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 นอนก่อน เร็ว เดี๋ยวของหาย ของถ้าของหายนี่แบบ อาย คือของเยอะด้วย มีตั้งไม้ตั้งเยอะ หนึ่ง ของ ของ ฝนตก โอเค หยุดตกแล้ว ของ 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 อุ้ย นี่ไง ของ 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 โอ้ย ซอมบี้เด็ก ของมา ของมา โอ้ย เออ เจ็บ หยุดนะ อยู่นี่ โอเค เอาของมา ของมาให้หมด มีของอะไรไหมอ่า มีคาตานะ โอเค เก็บมายัง เก็บแล้ว โอ้ย creeper มันไม่เอามา ไม่โผล่มาให้ผมเห็นเลยอ่ะ เฮ้ย creeper อยู่ไหน creeper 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 อันนี้เก็บ อันนี้ไม่เอา อันนี้ โอเค มีแค่นี้แหละ อันหนึ่ง หา creeper ก่อน creeper อีกอ๋อ อันอ้อยเหรอ อ๋อ นึกว่ากระบองเพชร โอ้โถเอ้ย อ้อย เอ้ย นั่นหน้าอะไรอ่ะ ไม้ birch เหรอ เออ อะไร อะไรอ่ะ หนึ่ง นางใส่ ท่านจะเห็นไหมมันเป็นแท่งเมื่อกี้ มันคืออะไรแท่งยาวๆ ยาวมาก แป๊บหนึ่ง ขอนอกเรื่องแป๊บ สลายทะเลเหรอ ใช่ปะ ใช่ไหม โถยสาหร่ายเลย มันก็มาอยู่แง่งเดียวเลย เฮ้ย อยู่ตรงอื่นไม่อยู่ มาอยู่ตรงนี้ มีปลาเต็มเลยนี่ ปลาคุง ปลาคอส ปลาแซลมอน เดี๋ยวไปเอาอ้อยมาปลูกก่อน เอ้ย creeper คือเวลา เวลาไม่ ไม่หานี่เจอบ่อยจังเลยอะ เวลาหานี่ไม่ค่อยจะเจอ ไม่เห็นเลย เออ โอเค เอาอ้อยมา ตัดอ้อย อึ๊บ ตัดอ้อย ตัดอ้อย อึ๊บ แล้วก็ปลูก นี่ ปลูกชายฝั่ง อึ๊บ โอเค very good แล้วคือแบบ creeper อยู่ใส่วะ creeper creeper ฮัลโหล เอ้ยเดี๋ยวนะ ที่เราหาไม่ใช่ creeper มันคือไอ้นั่นดินเหนียววัดโถเอ้ยอันหนึ่งแล้วดินเหนียวมันไม่มีไง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเราไม่มีดินเหนียว โอเคระหว่างนี้ก็ตัดตัดต้นไม้เลย โอ้ยไม่นะไม่มีดินเหนียวเดี๋ยวผมว่านะจะสร้างบ้านแล้วตัดตัดตัดไม่เยอะนะขี้เกียจตัดเยอะ โอเคมา ตัดเลย ซึ่งจะเอาไม้โอ๊กนะเป็นเสาบ้านส่วนไม้ birch เนี่ยจะเป็นเป็นธรรมดานะเป็นเป็นเป็นกำแพงรอบๆเนาะ โอเคมาเริ่มสร้างกันเลยไปเลยก็ อืมสร้างบ้านไหนดีทะเลทรายเหรอแบบมันไม่เหมาะนะ อันนี้ตรงนี้ครับตรงตรงไหนดีตรงนี้นี่นี่อ่าทางนี้เอาไหมเออได้นะผู้ชม พื้นที่จัดสรรนี้ได้เลยมีอยู่สามสิบเจ็ดอัน เสาบ้านพอแหละ เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดนะครับสูงเจ็ดบล็อกโอเค เออเจ็บผมจะสร้างบ้านสองชั้นเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า ฝั่งนี้ เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด จะพอปะเนี่ย บ้านมันก็สูงเหลือเกิน สูงมากๆเลยบ้านผม ให้พอไงเดี๋ยวค่อยไปตัดเพิ่มหนึ่งสองสามสี่ห้า ตรงนี้ตัดออกไปตรงนี้จะไม่เอา ตรงนี้คือไม่เอานะ แล้วก็นับหนึ่ง สามสี่ห้าปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพอเดี๋ยวค่อยมาอุ้ยเจ็บ อาหารอยู่ไหน นี่อาหาร โอเคกินก่อนหิวไม่ใช่หิว จะตาย สร้างบ้านเนี่ยมันลำบากยากเย็นจริงเลย หนึ่งสองสามสี่ ห้าต้องสูงกี่บล็อกอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดแปดเหรอเก้าเก้า เก้าบล็อกอะไรอันเดียว เออโอ้เจ็บ เออ ไอเวทเอ้ยมันมีหมายแล้วเหรอ จริงๆเลยมีห้าบล็อกไม่น่าพอไปตัดเพิ่มโอเค ก็ได้สักแบบเจ็ดไอเอาเจ็ดเจ็ด เจ็ด อึบ จึบ อึบ ไม้มา คาตานะนะ เอาไม้มาเอามาโอเค let's very good เอามา ไหนอะไหนไม้ ไม้อยู่ไหน เฮ้ยผมมันเหลี่ยมจริงเลยแม่งดูดิเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวไหน เออ โอเค ทำไมเพื่อนผมเป็นคนแบบนี้วะ เพราะช่างหัวมันตัดไม้ไป ถือเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวจะมาขยายบ้านเนาะให้มันแบบดีกว่าเดิม แต่ตอนนี้ก็ใช้แบบบ้านนี้ไปก่อน เจ็ดสิบสี่ต้องใช้ไม้สิบสี่อันเนาะถ้าจะสร้างแบบ อันนี้อันสิบสี่อันนะไม่มีปัญหา สี่เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไม้เยอะไปเลยเพราะว่าเดี๋ยว สิบสี่ความสูงด้านใต้ อ่า ไม่น่าพอคุณผู้ชม เออ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด ได้ไหมได้แหละ โอ้เจ็บ อึ๊บโอเค ตรงนี้ตรงนี้ สักประมาณตรงนี้โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด พอแล้วแหละ เจ็ดเจ็ด เออมือนี้มันสูงเท่าสองอันเนี้ย ไม่เดี๋ยวนี้มันสูงเกิน นี่สูงเกินไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอนุอนุ ถ้าตกไปตายแน่สภาพนี้ เอ้ย หนึ่งผมจะไปเก็บของนู้นไงอะ โอ้ยยังไม่ตายโอ้เจ็บเจ็บมากเอ้ย หนึ่งหนึ่ง จะขึ้นไปยังไง อ๋อนี่นี่ทุบทุบถึงโอ้โหนี่นี่ผมเป็นแม่นาคเลยไงวะโอ้โหแขนสูงจัด แม่นาคครับแม่นาคสวมสวมรอย หนึ่งสองสามสูงมานี้อ่ะโอเค อืมดูจากสภาพไม้ไม่พอแน่นอน สภาพ creeper โอ้ย creeper เวนเอ้ยแล้วทำไมไม่มาตอนนี้จะหาวะเออแต่แต่แต่เออแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้ใช้ไอ้นั่นนะ เออเอามาเก็บของ โอ้ดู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 มันทำ ดูมันทำ โอ้ยของเต็มเลย เดี๋ยวกบก่อนกบเกลื่อน กบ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  กบกบ แม่ง ดูดิ ดูสิ่งที่เขาทำ เอ้ย โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมมาขอไปตัดไม้แล้วก็เคลียร์ของอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนแบบ เดี๋ยวถ้าแบบของเยอะเรียบร้อยแล้วผมรู้สึกว่าเออน่าจะสร้างบ้านได้เดี๋ยวผมมา โอเค ตัดคลิปครับ อ่ะเพราะมันการไม่เสียเวลาวาร์ปครับผมไป let's go โอเคคุณผู้ชมผมได้คลิปคำนวณเรียบร้อยแล้วบ้านของผมเนี่ยต้องต้องใช้ไม้ทั้งหมด อย่างต่ำนะอย่างต่ำเนี่ยหนึ่งกองนะครับที่เป็นไม้ไม้โอ๊ก ไม้โอ๊กหนึ่งกองนี่โคตรเยอะเลยนะ ต้องใช้ไม้โอ๊กทั้งหมดหนึ่งกอง โหเยอะมากเลยครับ หนึ่งกองนี่แบบโอ้โหนี่นี่ยังไม่ไม่ได้นับไม้ birch นะผมได้คิดคำนวณหมดแล้ว หนึ่งกองครับสำหรับ เอ่อบ้านเรานะที่ทำเป็นเสาบนคานอะไรพวกเนี้ยเป็นเสาอะคือที่จริงเนี่ยที่คำนวณนะคือห้าสิบเจ็ดอัน แต่ว่าเออเอาไปแบบกองหนึ่งเลยเผื่อๆเนาะ ซึ่งพวกพวกผมก็ไปทำอะไรงั้นก็ไม่รู้นะเอองงกัน คือเขาเขาขี่เรือไปนะคือตรงบ้านเนี่ยมันจะมี อะไรโดนอะไรเนี่ย เออไม่รู้เก็บของก่อนเก็บ คือแบบไม้ในในที่สร้างบ้านเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลย เนี่ยเอาเอาแค่ไม้โอ๊กก่อนนะครับเออไม้ไม้ birch ยังไม่ต้องตัด แต่ว่ายังไม่ต้องเอาตอนนี้ แอปเปิลแอปเปิลกลกน่าจะเก็บแล้ว ไม้ birch เนี่ยตอนนี้คือยังไม่ต้องเอาเอาแค่ไม้โอ๊กอย่างเดียวพอ โอเคหนึ่งกองใกล้ครบหนึ่งกองแล้ว โอเค เก็บมาเก็บมา โอเคครบหนึ่งกองเรียบร้อยหนึ่งกองอีกนิดหน่อยโอเคมา หนึ่งกองแน่นอนครับไม้นี้ตีเลยหนึ่งกอง โอ้ยโอเคเก็บมา ตรงตรงนี้เผื่ออาจจะมากกว่าหนึ่งกองซ้ำท่านผู้ชม ตรงนี้ตรงนี้ คือผมจะต่อด้านหน้านี้เล่นไง หนึ่งสองสามสี่ห้า กึบ โอเคให้มันเท่ากัน กึบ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 เท่าวะยังอีกบล็อกหนึ่ง เท่าไหมเท่า เออเจ็บโอ้โหจะตาย ไม่ไหวแล้วอย่าตีนะอย่าตีนะอย่าตี ทำไม เฮ้ยเออหมา อะไร มันเจ็บนะเว้ยกูจะตายแล้วเนี่ย โอเคไม่ต้องมาสนใจมันนะมันเพิ่มมันบ้า อย่าตีนะอย่าตีนะอย่าตีนะมีนะ อย่า อะไร แล้วเตะจะสร้างบ้านอีก เอ้ยแล้วให้แค่ซีดมาเพื่อ เห็นยายไหมไม่อะไอซีด เฮ้ยโอเคเพื่อนผมนี่มันบ้าบอนะอย่าไปสนใจมันมากเอาเลยอีก เกือบ ตัดตัด ข้อตกไปจะตายไหมไม่ตาย แต่เกือบครับ โอเค อ่ะเดี๋ยววางบล็อกเลย ต่อบ้าน น่าจะพอแหละเนี่ยพอ หรือเปล่า ไม่น่าพอหรือพอ ถ้าสร้างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสร้างคานเสร็จแล้วก็ปูเอ่อ ว่าเออใส่กำแพงสักนิดหนึ่งก็เดี๋ยวพอแล้วเออเดี๋ยวจบคลิปแล้ว ขี้เกียจอัด ต่อฮะเยอะ โอเค คือ เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงตรงพื้นบ้านเดี๋ยวค่อยไปหาทรายมาเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปหาทราย ทรายมาทำแบบให้มันเต็มเต็มหรือว่าไม่ต้องหาทรายก็ได้เดี๋ยวค่อย เอาอะไรอ่ะก็ปล่อยมันโล่งๆแบบนี้ไปแหละ เยอะไม่น่าพอดูดิดูมันไม่พอแน่เลยอะ ว่าสภาพ บ้านนี้มันใช้ไม้เยอะมากๆเลยอะ สองชั้นไงคือมันสองชั้นมันเลยใช้ไม้เยอะ เฮ้ย ดูไม้คือนี่จะล่อไม้หมดแล้วนะ อ่ะดูแล้วก็ไปวางนั้นอีกโอ้ จึ๊บ อ่ะ ขอว่าเอ้ยพอพอพอ พอว่ะเฮ้ยบ้านผมเนี่ยมัน ใช้ไม้พอ เกินด้วยโอเคส่วนไม้มันเกินเกินนี่ก็ปล่อยไป ตัดไม้ก่อน โอเคเกิน โอ้ คือเยอะกว่าที่คำนวณไว้เนี่ย นั้นเดี๋ยวเอาไม้นี่มันคราฟกล่อง กล่องกล่อง เอ่อครับกล่องกล่อง กล่องนี่กล่องสองกล่องพอดีเป๊ะพอดีปะ นี่พอดีว่ะ โอเค จึ๊บจึ๊บ เก็บพวกเนี่ยพวกเหล็กพวกไม้ไอ้เนี่ยต้องเก็บไป พวกของไร้สาระ เฮ้ย นี่เก็บไว้กับตัวนะพวกเนี้ย เก็บไป อ่า อันนี้ไม้เบิร์ดไม้เบิร์ด ได้กี่อันเอ่ยน่าน่าจะได้เยอะนะ ดูทรงได้เยอะไหมเยอะแหละ ครับมันดูดิผู้ชมมันครับช้ามากเลย เฮ้ย น่าจะพอนะสำหรับการแบบวางบล็อกชั้นหนึ่ง ครับช้ามากๆเจอเจอนี่ได้หนึ่งกองเอ้ย เยอะนะผู้ชมหรือว่าเยอะเฮ้ยโคตรเยอะโอเคพอแหละ มามามาวางเลย ไม่น่าพอปะเออไม่พอคือดูดูทรงแล้วมันอาจจะพอเว้ยแต่แต่จริงมันไม่พอ มันไม่พอนะครับคือผมสร้างบ้านมาเยอะถ้าเสียงเข้าประการใดขออภัยนะครับ เฮ้ย คืออันเนี้ยมันมันมันดูอาจจะพอเว้ยแต่จริงมันมัน ไม่พอเออ โอเค วางบล็อกไป หรือพอไม่พอ มันไม่น่าจะพอเว้ย โอเคไม่ไม่พอแหละสภาพ โอเคค่อยๆวางไว้ ค่อยวาง อึบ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  อึบ น่าจะปูแค่ชั้นแรกเสร็จ ชั้นต่อไปไม่น่าจะปูเสร็จ อืม วางไปแล้วจะไปวางข้างนอกทำไมนะ จึ๊บ กึบกึบ โอเค very good ตรงนี้ก็วางเป็นแบบนี้เอานะครับเดี๋ยวปล่อยปล่อยล่างมันโล่งๆไป ปล่อยล่างมันโล่งๆนะมันคือศิลปะการสร้างบ้าน ที่จริงก็คือเกียรจะหาดินมากบอะแหละเออก็ เออแบบ พูดพูดไปงั้นแหละเออ โอ้โหดู เฮ้ยกว่าจะสร้างบ้านเสร็จ ล่อไปแบบสอง อี พี มั้งเนี่ย ล่อน่าจะไปสอง part นะนะกว่าจะสร้างไอ้ไอ้บ้านนี้เสร็จสอง part แน่นอนเผื่อเกินด้วยก็คือ part นี้ part หน้าแล้วก็อีก part หนึ่ง นะครับก็คืออันนี้เออ part นี้ไหม part สอง part หน้า part สามแล้วก็ part สี่เผื่อไป part ห้า อาจจะนะครับอาจจะไป part ห้าได้ซ้ำ ก็คือ เออวางไปวางไปวางไม่ต้องมาพูดมากครับลุง เฮ้ย คือถ้าใครแบบเบื่อผมพูดมากก็ก็ไม่ต้องฟังนะครับ เชี่ยหมามันก็แบบ น่ารำคาญมากเลย เอ้ย ไม่น่าพอเนี่ยไม่พอ นี่ขนาดตัดไม้มาเยอะมากๆเลยนะ มันยังไม่พอเลย ดูดิเอ้ย คือเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปฟาร์มไม้แบบฟาร์มไม้ยับยับเลย คลิปหน้าต้องฟาร์มไม้เยอะเดี๋ยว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 ถ้าผมอ่ะไม่ขุดบล็อกเดี๋ยวจะจบจบคลิปแล้วจบคลิปคนเดียวนะไม่ต้องมีแบบใครมาจบคลิปด้วยหรอก เออให้จบคลิปคนเดียว เจอโอเค โอ้จะมืดแล้วเอ้ยมืดไวจัง จืบคลิปคลิป part หนึ่งก็ยังไม่ได้ลงเลยต่อ part สองแล้วครับคือผมชอบดองคลิปนะพวกดองคลิป เฮ้ยอย่างนี้อยากอยากจะบู๊นะบู๊ก่อน ก่อนก่อนก่อนจบอ่ะจบคลิปเลยก็แล้วแล้วกัน แล้วเพื่อนผมหายไปไหนไม่รู้ โหดูเพื่อนผมไปทำอะไรงั้นอ่ะ เออ เดี๋ยวจบคลิปก่อน น่ารำคาญมากเลยอ่ะไอหมาเพื่อนเนี่ยโอ้โหดูมันเห่าดิมันเห่าผม โอเคท่านผู้ชมซึ่งในคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบาย